อร่อยฟาดมง
สวัสดีจ้าพบกับเกมบอยมอริงกับรายการอร่อยฟาดมง วันนี้นะเราจะไปโรงครัวไหนแล้วจะไปมอบมงให้กับใคร และแขกรับเชิญจะเป็นใครจะแซ่บขนาดไหน ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของแขกรับเชิญแล้ว แต่เรายังไม่รู้ว่าบ้านเขาเนี่ยอยู่หลังไหนอยู่ในซอยเนี้ยนะคะประชาสงเคราะห์เดินตามเลยดีกว่าหาบ้านนางหน่อย อ้าน้องดี
มาได้ไง
เดามาถูกจนหน้าฉันมี
พลอย
จี พี เอส เออ
มาทำอะไรเนี่ย
มาตามเสียงหมานะ
มันอะไร ปกติมันเห็นผีมันจะเห่านะ
วันนี้ไม่เห็นไงเห็นนางฟ้านางอะไรเงียบ
พี่ถึงกันไหนกันไหนกันไหน มามาทำอะไรมาทำอะไร
จะจะลักพาตัวไปเที่ยว
ไปไหน
เออน่ะยังไม่บอกเป็นปริศนา
ไม่ไป
ไปไปเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวพาไป
โอ้ย ชุดอะไรคะ
ไม่บอกเราเรามีชุดเซอร์ไพรส์ให้นาง
โอเค เฮ้ยเซอร์ไพรส์แต่ละอย่างน่ากลัวตลอดนะ
เอ อเซอร์ไพรส์ถึงบ้านว่าไม่ได้นะ
คิดถึง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้ว ให้น้องเขาแนะนำตัวกันดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บอยสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเอ่อดีไซน์นะคะนางสาวสิริวกรเวซินค่ะ
สวัสดีค่ะ ทำไมมีกับว่ากระตุกกระตุกสลิมกรเพิ่งเปลี่ยนชื่อมาใช่ไหม
ผล ไม่เปลี่ยนตั้งแต่มิถุนาแล้วมันมันชื่อมันดีกว่าเก่าแล้วก็
อ๋อ อ่าฮะ
ผลงานที่ผ่านมาคือรองอันดับหนึ่งนะคะคุณลิขิตทางช่องเจ็ดค่ะแล้วก็โฆษณา คิวเพส
อ่าฮะคือเพจที่ กะกะกะอะไรสักอย่างนึงนะ
ใช่ไม่มีแล้วไม่มีแล้วแล้วก็แล้วก็โฆษณาไทยของอะไรนะไทยพาณิชย์
ไม่มีกะนะ อ่าฮะ
ภาพนิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
แต่สามารถจะเน้นพวกโฆษณาเดินแบบมากกว่า
เพราะว่านางแบบว่ามีเขาเรียกว่าท่วงท่าและท่วงท่าลีลาการเดินนี่ที่ฟาดมากนะแต่ตั้งแต่เรารู้จักกันมาเนี่ยจริงๆป่ะฉันจำไม่ได้ว่าเธอชอบทานอะไรไหนลองเล่ามาสิชอบทานอะไรหรืออาหารโปรด
กินได้ทุกอย่างปะเวลาเราไปกินเราไปกินกันทุกอย่างปะ
แซ่บๆก็ทานได้ว่างั้น
กินได้หมดค่ะแต่เผ็ดมากเกินก็ไม่ไหว
กบเขียดตะอะไรอย่างงี้ล้อแล
เกลียดไม่ไหวนะ
่
น่านี่กำลังตึงอยู่กบกบกบก็กินได้นะ
ที่ชอบเป็นพิเศษล่ะที่ชอบเป็นพิเศษเลยอาหารใต้อย่างเงี้ย เป็นคนใต้ทานอาหารใต้ไหม
หน้าแบบนี้ก็ต้องแบบอาหารแบบ
เอาแบบว่า
อีสานสิคะ ชอบกินพวกส้มตำมากกว่า
อ๋อไม่ต้องติดหรูมากอะไรอย่างงี้
อาหารใต้ก็ชอบชอบกินสตอ
อ๋อสตออะไรฮะ
สตอ
สตอมันมันเหม็นนะ
ไม่เหม็น
แล้ววันนี้พร้อมหรือยังที่จะไปตะลุยไปชิมกับเรา แต่แต่พี่ไม่บอกนะว่าไปชิมอะไร
ไม่กลัวคือคือพร้อมไหมพร้อมแต่ก็คือกลัวก็กลัวพี่บอยชอบทำอะไรแปลกๆใส่ดีอะ
กลัวอะไร พี่ไม่แกล้งหรอกค่ะ
จริงนะ
จริง
แกล้งทุบเลยนะ
ไม่แกล้งค่ะท่านผู้ชมคะเราคอยติดตามในช่วงหน้ากับรายการอร่อยฟาดมงว่าเราจะพาน้องดีเนี่ยไปชิมอะไร คอยติดตามช่วงหน้านะครับบ๊ายบาย ท่านผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่โคโค่วอล์ก
รถไฟฟ้าราชเทวีค่ะลงมาก้าวถึงเลยนะคะ
ถึงเลยใช่ไหมถ้าใครขับรถมาเนี่ยเข้ามาหนึ่งร้อยเมตรจะเจอร้านสีส้มๆชื่อว่าร้านน้องฝ้ายค่ะซื้อร้านน้องฝ้ายนี่ทำเกี่ยวกับอะไรน้องดี
เป็นอาหารแนวบ้านเกิดดีเองค่ะอาหารใต้ค่ะวันนี้จะมาชิมอาหารใต้กัน
ตายแล้วว่าไม่เคยชิมอาหารใต้เลยอ่ะ
แกมันจะเซอร์ไพรส์ดีๆไม่ได้เซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าเป็นอาหารบ้านเกิดดีพี่บอยโดนดีสตอแน่
แต่ก็ไม่แน่นะคะอาหารใต้บางอย่างน้องดีก็อาจจะไม่เคยชิมก็ได้ใครจะไปรู้นะ
เหรอ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูกันเนาะ
เออเราเข้าไปเลยดีกว่านะเข้ามาร้านข้างในเลย
เข้าไปข้างในกันค่ะ
ท่านผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่โคโค่วอล์กและอยู่ข้างในร้านของร้านฝ้ายแล้วนะคะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะน้องดี
น่ารักเป็นกันเองมากเลยพี่บอยชอบร้านอย่างเงี้ย
ดูแบบว่า น่าเข้าเนาะ
ดีชอบใช่แบบเข้ามาแล้วแบบไม่รู้สึกไม่อึดอัดอะโล่งๆแล้วแบบเป็นกระจกหมดเลย
คือจริงๆตั้งแต่ที่บอยเคยมาแถวๆเนี้ยเคยไม่เคยเห็นร้านแบบอะไร
คือจะเป็นร้านอึมครึมกันหมดเลยแบบเปรี้ยวร้านนั่งดื่มกันมากกว่า
เออ วัยลงวัยรุ่นเต็มไปหมดเนาะก็แบบมีทั้งอาหารตาทั้งอาหารแบบว่าแซ่บๆอย่างเงี้ยแต่วันนี้เรียกว่าอาหารที่เป็นอาหารแบบรสจัดอาหารใต้แต่น้องดี
ค่ะ ตลอดตลอด เคยทานไหมพี่บอยเคยทานอาหารอาหารใต้ปะ
เอาจริงๆว่าไม่ค่อยทาน
คือดีอะโดยส่วนตัวดีๆเป็นคนใต้มามีดีทำให้กินอยู่แล้วปกติคุณยายกับแม่ทำให้กินเป็นเรื่องปกติแล้ว
เคยบอยเคยกินแกงไตปลาอืม
แกงไตปลาถือว่าก็ถือว่ากินเป็นอยู่นะสตอเคยกินไหม
ท่านผู้ชม อะไรนะฮะ
สตอเคยกินไหมคะ
สตอไม่เคยเลย
ต้องลองต้องลองเพื่อนที่ฉันติดใจทุกคน
ท่านผู้ชมคะสรุปวันนี้ใครมามาฆ่าใครกันคะนี่งงหมดแล้ว
น่าจะเป็นดีตีท้ายครัวมากกว่า
แต่น้องดีรู้ไหมคะว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางร้านฝ้ายด้วย
ใช่ค่ะ
นะเจ้าของร้านนี่สิคะ
โอเค
ขอต้อนรับคุณฝ้ายค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณฝ้ายวันนี้นะเขาจะมาแนะนำเมนูพิเศษจากทางร้านเมนูที่แบบว่าอาจจะไม่ร้านอื่นจะไม่เคยมี
โอเค
เนาะเราก็มาให้เราทานกัน
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะพี่ฝ้าย
ก็จะมีแกงเป็นแกงกะทิแกงปู อะค่ะ
ค่ะ
ก็จะมากินกับขนมจีน
อุ้ยแกงปูเป็นปูปลาปูอะไรฮะ
เป็นเนื้อปูก้อนค่ะ
ปกติจะเป็นหล่นปูอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ถ้าเป็นหลนปูเขาจะเป็นปูแบบเป็นตัวแต่นี่จะมาเป็นเนื้อปูก้อนไม่ต้องมานั่งแกะ
อ๋อเป็นเนื้อปูใช่ไหมคะ
ตายแล้วขนลุกไม่เคยกินจริงๆนะ
กินได้เลยสบาย
อร่อยอร่อยอร่อยอันนี้
คือกินเป็นปูเป็นตัวตัวหรือไง
ไม่เขา
อันนี้เป็น
อ๋อเหรอ
จะแกะมาให้แล้ว
ปูเป็นแกะมาให้แล้วค่ะ
อ๋อแกมาแล้วฮะแล้วเมนูต่อไปล่ะครับผม
ก็จะเป็นเอ่อสตอผัดกุ้งหมูสับค่ะ
โปรดเลยชอบชอบสตอมาก
ชอบนางชอบนะสรุป สรุปให้นางมาให้นางมากินอาหารปกติหรือไงว่าอันนี้คือมาแบบว่าโอ๊ยฉันไม่เคยกิน
ไม่แต่มีเมนูแปลกๆดี
อ่าฮะแล้ว
แต่จะรสจัดมากนะคะแล้วก็จะมีแบบไม่เผ็ดก็จะเป็นไข่พะโล้ยางมะตูมค่ะ
อ่าฮะ อืม
อันนี้ไม่เคยลองค่ะ
แต่อันเนี้ยดูน่ากินนะดูแบบว่า
น่ากินมากเคยเห็นเพื่อนเอาลงอินสตาแกรมรอบนึงสุดๆเลยอะไข่มะตูมไข่เออ
ใช่ไหม หลงรักนางเลยใช่ไหมอ่าฮะ
แล้วก็จะมีแบบเอ่อแกงเขียวหวานเนื้อย่างพริกขี้หนูค่ะรสจัดหน่อย
อืม
รสเข้มข้น
สี่เมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูเด็ดของทางร้านเลยก็ว่าได้นะ
ก็จะไม่ค่อยเหมือนร้านอื่นนะคะ
แล้วก็เหมือนแบบว่าพูดพูดต่อกันแล้วก็มาทานอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
อ่าฮะร้านมายากไหมครับอย่างเงี้ยก็ไม่ยากเนาะ
ก็ไม่ยากค่ะอยู่แค่ทางแบบทางเข้าตรงทางที่จอดรถโครงการ
ช่วง
ลง
โค
อ๋อ
รถไฟฟ้าราชเทวีแล้วคือถึงเลยอะค่ะ
เออ
ใช่ค่ะเดินเข้า
ที่เห็น
ช่วงเวลาไหน
มาได้
ที่เห็นข้างหน้าร้านเป็นบันไดลงมาเลย
ที่แบบคนพลุกพล่านสุดๆนะฮะช่วงช่วงช่วงประมาณ
ก็จะเป็นช่วงเวลาเย็นค่ะ
อ๋อช่วงเวลาเย็นช่วงนี้นี่เอง
ประมาณหกโมงห้าโมง
เออ จริงๆยี่เห็นผู้ชายแซ่บๆ <laughs> ยังไงก็
หยุดค่ะกินข้าวกันก่อน
ขอบคุณพี่ฝ้ายมากนะคะ
ค่ะเดี๋ยวไปเตรียมตัวอาเตรียมอาหาร
ได
ขอบคุณมากค่ะ
ให้นะคะ
้ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ฝ้ายค่ะ
หวีน้องดี จะได้ชิมแล้วอะ
อยากกินนะอยากกินไข่พะโล้ยางมะตูม
บอยอยากกินไออยากเดี๋ยวถ้าอยาก
อยากให้พี่บอยลองกินอันเนี้ยสตออะ
อยากลองกินแกงปูอะ ไม่เคยกินนะ
กินสตอก่อนไม่ไม่พี่บอยลองกินสตออย่างพี่บอยต้องลองสตอก่อน
จริงเหรอ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มที่เริ่มทีละจานทีละจานทีละจานจนครบทุกจานหันไม่ที่หมดแล้ว
โอเคค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปติดตามในช่วงหน้านะคะว่าอาหารหน้าตาจะเป็นยังไงจะอร่อยฟาดมงหรือเปล่าเราจะมอบมงให้กับเขาหรือเปล่าติดตามในช่วงหน้าครับผม ท่านผู้ชมคะตอนนี้อาหารก็ได้มาพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วน่าทานมากๆเลยค่ะน้องดี
น่ากินมากเลยพี่บอย
แต่ก่อนอื่นที่เราจะทานเนี่ยเราให้พี่ฝ้ายเนี่ยแนะนำก่อนดีกว่าว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงอะไรยังไงที่เขาแนะนำมาเมื่อกี้เราจะได้ชิม
แนะนำก่อน
ก็
กันหิวแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้เป็นแกงปูนะคะ
แกงปูอ่ะเราลองชิมแกงปูก่อนดีกว่าไหม
พี่บอยอยากกินอันเนี้ย โอเคค่ะ
อ่ะน้องดีตักให้คุณแม่ตักให้เหรอ
แล้ว จะทานกับเส้นหมี่ไอ้ขนมจีนค่ะ
ขนมจีนใช่ไหมคะ
ขนมจีนใช่ไหมฮะต้องตักต้องตักแกงปูมาไว้ก่อนหรือว่าตักขนมจีนก็ได้ก่อนก็ได้
เอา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 
Amor, que yo soy gitana, quiero sentir tu alma, ven más cerquita de mí. Amor, que yo soy gitana, quiero sentir tu alma, ven más cerquita de mí. Yo te juro, corazón, quiero hacerte el amor con mi piel, sentir tu calor. Yo te juro, mi amor, en tus brazos no hay dolor, abrazando y sentir tu pasión.
Amor, que yo soy gitana, quiero sentir tu alma, ven más cerquita de mí. Amor, que yo soy gitana, quiero sentir tu alma, ven más cerquita de mí. Suddenly I feel love is all around. Give me all your love, give me all you got. Suddenly I feel, feel it never stop. Give me all your love, give me all you got.
เป็นแบบ ทานกับผักอะค่ะเป็นเซต
กับผักใช่ไหมคะ
ค่ะ
น่าทานมากเลย
ไหนลองดูสิ อาหารใต้ครั้งแรกมันก็ไม่ครั้งแรกหรอกเคยกินเคยเคยกิน
ไปใช้ชีวิตใช้ชีวิตมาได้ยังไงตั้งแต่เด็กจนโตไม่เคยกินอาหารใต้เนี่ย
อ่าตอนแรกนึกว่านางจะบอกใช้ชีวิตมาตั้งแต่อายุสี่สิบห้าปีอะไรเงี้ยตกใจมากนึกว่านางจะเล่นมุกนี้
ไม่เอาเราไม่คาดกัน
โอเคค่ะ
อื
ผมว่า
ม
มันเหมือน
เข้มมากเลยพี่พี่ฝ้ายไม่กลัวขาดทุนบ้างเหรอคะ
เหมือนแกงหอยขม ไม่กลัวหอยขม
เข้ม อร่อยมากเลยอ่ะ
รสชาติจะเป็น
มันมีแต่เนื้อปูไงฮะ
คือไม่ห่วงไม่ห่วงแบบ
ทุกอย่าง
เครื่อง
เครื่องเลย
จะเป็นเครื่องเครื่องปรุงจะเยอะอะค่ะ
เออ
ปูนี่แบบมัน
ใช่อ่ะ
อร่อยอ่ะ
อืม ไหนลองอีกคำหนึ่งซิว่าจะเหมือนแถวบ้านหรือเปล่า
แล้วก็จะเป็นขนมจีนขนมจีนกับเขียวหวานเนื้อย่างพริกขี้หนูก็อร่อยค่ะถ้าอยากทานเผ็ดหน่อยก็เคี้ยวกับพริกเลย
อืม คนใต้คือเคี้ยวพริกนี้กันเลยเหรออ๋อ
อันเปล่าค่ะอันนี้จะเป็นแบบค่อนข้างเอ่อจะเป็นไทยกลางค่ะแต่ว่าจะแบบรสจะรสจะ
อืม
อืม
อะแดปให้เหมือน
จัด
อร่อยมากเลยอ่ะ
แบบใต้มากที่สุดหรือว่า
ใช่ค่ะ
อ่ะน้องดีลองกินแกงเขียวหวานเนื้อ
นี่ไม่กินเนื้อนี่ไม่กินเนื้อวัวนี่กินไม่ได้
จริงเหรองั้นเดี๋ยวพี่
อืมกินไม่เป็น
งั้นพี่เสียสละ
ปากชิมเนี่ย
เสียสละ
กล้าจะเสียสละ
แต่เนื้อแต่เนื้อเนื้อเนื้อย่างจะ
เสียสละชิมแทนนะคะ
โอเคค่ะ
นุ่มมากเลยเพราะเนื้อเนื้อเราหมักหมักไว้แล้วค่อยย่าง
หมักอะไรคะพี่ฝ้ายเนื้อเนี่ย
หมักหมักนมหมักอะไรพวกเนี้ย
โอ้ยคือมือนี่เห็นไหม
ได้กินอะไรก่อนอันนี้ที่ว่าบอกว่าหมักอะโอวัลติน
อ๋อถ้าเกิดเป็นไข่พะโล้ยางมะตูมอะค่ะหมูสามชั้นเราจะแบบตุ๋นกับโอวัลติน
อ๋อ
ไหนลอง
อร่อยกว่าใช่ไหมคะ
มันหอมค่ะ
อ๋อ
สีมันสวย
อืมแต่สีสีสวยจริง
อืม มีกลิ่นของกะทินำนะแล้วก็ เนื้อเนื้อวัวที่ค่อนข้างนุ่ม ตรงนี้
นุ่มเลยใช่ปะ
นุ่มแบบว่า
แต่ดูว่าน่ากินแล้วอะขนาดนี้ไม่ได้กินเนื้อวัวนะ
รสอ่ะ ต้องให้คะแนนนานนะ ลองกินกับพริกขี้หนูสิ
เผ็ด
อย่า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 กินน้ำตามนะ
ไม่กินค่ะ อร่อย ขอน้ำจิ้มหน่อยสิ <laughs> อ่ะเมนูต่อไปครับเมนูต่อไป
ก็จะเหลือสตอผัดกุ้งค่ะ
สตอผัด
อ
อันนี้จะรสจะ
กุ้ง
ืม
รสจะจัด
ไหนลองดิชิมผัดสตอโชว์หน่อยสิ
โอเค
จริงๆบอยบอยบอยไม่เคยกินใช่ปะ
ของโปรด ไม่คืออยากให้ลองกินมากทำไมทุกคนต้องกลัวสตอด้วยคือเอาเอายอมรับว่า มันค่อนข้างกลิ่นมันเป็นค่อนข้างเป็นผักที่กลิ่นแรง
นะฮะ อ่ะฮะ
ใช่
แต่แต่อร่อยนะแล้วก็เขาบอกว่าช่วยช่วยเรื่องสุขภาพเยอะด้วยสตอเนี่ยมันเร็งอะไรอย่างเงี้ย
อืมเขาบอกว่าถ้าคนไม่เคยกินเลยเนี่ยแล้วกินแล้วอาจจะท้องเสียได้นะครับพี่
ก็
ทำอะไรพี่บอยไม่ได้หรอกดีว่า
อาหารรสจัดอะค่ะ ถ้าเกิดคนไม่ค่อยกินอาหารรสจัดกินอาหารรสจัด
จริงเหรอ ไหนบอยลองดูซิว่าจะท้องเสียอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า เออเอาสิท่านผู้ชม กินไหมกินอันเดียวเนาะ กินอัน
อืม
ต้องกินเยอะๆกว่านี้เหรออ่ะอ่ะอ่ะ
อร่อยอ่ะ
รสจัดอะ
จริงเหรอ
สตออร่อยมากเลยสตอกรอบหอมมากเลยพี่บอย
ฟินปะ
รสจัดอะค่ะ
ไหนลองดูสิคะท่านผู้ชมไม่เคยกินนะบอกก่อนไม่เคยกิน
กลิ่นมันจะขึ้นจมูกอะค่ะ
ทุกคนเงียบ
กลิ่นมันจะกลิ่นมันจะแรง
จริงๆคือบอยเอากุ้งไปด้วยตัวใหญ่ๆมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้ได้กิน
เป็นไง
มัน
มันกรอบๆปะ
มันก็ไม่อย่างที่คิดไว้อะว่ามันแบบจะเหม็นหรืออะไรอย่างเงี้ย มัวคิดอย่างนั้นไง
ไม่ มโนไปเองมากกว่า
อ๋อ มันโนแจ่มอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นญาติกับพี่ยุ้ยใช่ไหม
เกมเป็นสิ่งมีชีวิตที่คิดไปเองค่ะท่านผู้ชมแล้วมันก็เป็นจริงนะครับ
ต้องลองทานไข่พะโล้อะค่ะตัว
และเมนูสุดท้ายไข่พะโล้ตัวนี้จะ
ไข่ไข่จะหวาน
ไข่สวาน
ลองทานดูเพราะว่า
ไข่สวาน
พักพี่บอยเลิก
ชอบชอบทานไข่หวานหวาน ท่านผู้ชม
ลอง
เฮ้ย
อ่ะไหนของพี่ชิมก่อน
ทานดูจะอร่อย หมูก็นุ่มอะค่ะ
ผู้ใหญ่เปิดก่อน
ต้องทานกับข้าวฉันว่า
ทานกับข้าว
ใช่
เนาะ
ใช่
คือดียังไม่หยุดกินสตอณจุดนี้
เอาจริงปะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยกว่าทุกอย่างอ่ะ
ไม่ได้มีความรู้สึกว่าสตอร้านพี่ฝ้ายอร่อยอร่อยกว่าร้านที่กินเคยกินด้วย
จริงเหรอ
อืมกรอบแล้วมันหอม
ไม่ไม่มีกลิ่นด้วยวิธีการในการทำให้ไม่มีกลิ่นนี่มีวิธีไหมครับหรือว่า
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันเพราะก็เหมือนแบบ
แม่ครัวทำ
อ๋อ ทำกันมาตั้งแต่แบบนี้แล้วเนาะเขามีวิธีของเขาแหละ ไหนเรามาลองชิมเลยอ่ะผู้ใหญ่เปิดก่อน นางก็กัดเบาๆนะผู้ใหญ่เปิดก่อน
คนแก่เปิดก่อนเลยค่ะ
โอเคค่ะอันนี้คือเป็นเนื้ออะไรคะเนื้อเนื้อหมูตุ๋นล่ะครับ
หมูเนื้อหมูค่ะ หมูตุ๋นค่ะ
พี่พี่ฝ้ายบอกว่าตุ๋นกับโอวัลตินไงจะได้หอมๆสีจะได้สวย
ใช่หมูตุ๋นโอวัลติน
นี่ก็เอลยี่สิบสี่ป่ะ
ๆอืม
อืม
รอบคอเหรอยี่สิบสี่อ่ะ
โอ้โห อร่อย ไม่ อารมณ์ เหมือนไข่พะโล้ก็ไข่พะโล้
เอ้าไม่ได้มาหรอ
ไข่พะโล้เหมือนแบบไข่พะโล้แบบทางภาคกลางแบบว่า
น่ากินอ่ะ
แต่ว่าที่มันเลิศคือตรงนี้ไง
มันจะเป็นยาง
มันเป็นยางมะตูมจุดขายเขาอยู่ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชม
มะตูม ใช่ ร้านอื่นยังมียังไม่ค่อยมีนะ
เออไม่มีไม่มีไม่เคยเห็นจริงเหมือนกัน
คิดเอง
อื
คิดเอง
ม
นี่เขาเรียกว่าเป็นเมนูพิเศษเมนูเด่นเมนูดังของร้านนี้ก็ว่าได้
คิดว่าดี
ก็คือจริงๆอ่ะมันแมทกันนะเผ็ดเผ็ดเผ็ดมีหวานอันนึง
อืม
ว่าไหม
มีอะไรในร้านที่ไม่อร่อยบ้างคะพี่ฝ้าย
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่ว่าเห็นตากล้องแบบว่ากลืนน้ำลายแล้วว่าทำไม
อร่อยทุกอย่างเลยอะ
ทำไมอย่างเงี้ย
ใช่ปากอย่างนี้นะ
ทำไมเราเลว
อร่อยมาก
อืม
ไข่มะตูมฟินมากเลยอะ
แล้วคือเราปล่อยให้เจ้าของร้านนั่งดูเราทาน
เดี๋ยว
ทานเหลือแล้วไง
ทานทานบ่อยแล้ว
อุ้ยหมู
อร่อยไหม
เขาเรียกว่าอะไรละลายในปาก
แต่แม่ลายในมือเอาไว้ให้
อืม
อร่อย
ไม่ได้เคี้ยวเลยเมื่อกี้
เปื่อยมาก
คือเหมือนเอาลิ้นบดปุ๊บหมู แบะเลยในปากเลยอะนุ่มมากเลยอะ
อือหือ
ได้กินหมูหนูยัง
กินแล้วเนี่ยเคี้ยวอยู่ รสอยู่แต่ชอบไข่ยางมะตูมอ่ะสี่เมนูนี้น้องดีชอบอะไรมากสุดชอบอันนี้
อย่าหาว่าโลภเลยนะ ชอบทุกอย่างเลยอะ
จะพูดเหมือนกันเลยอ่ะ
เป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ชอบให้เลือกถ้าถ้ารู้ตัวว่าชอบอะไรมากที่สุดก็จะบอกว่าชอบหมดเลยให้เลือกที่สุดดีๆเลือกไม่ได้ดีๆชอบทุกอย่าง
อืม พี่บอยชอบสุดคืออะไรบ้าง
อืม
ส่วนใหญ่อ่ะคนเราเวลากินไปเนี่ยเขาชอบอันสุดท้ายเว้ยแต่บอยชอบอันแรกกินอันแรกเราชอบเลยเพราะไม่เคยกินมาก่อนใช่
ปูใช่ปะ แล้วปูพี่ฝ้ายไม่ห่วงไม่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 เหนียวปูเลยนะปูมาเป็นแบบก้อนๆเลยอะ
แม่ห่วงเครื่อง อืม เนี่ยชอบอันนี้สุดเพราะไม่เคยกินแล้วกินแล้วรู้สึกแบบโอเคเลยอ่ะ
สตอล่ะคะกินสตอให้ที่ดูอีกได้ไหมอะ
โอเคค่ะท่านผู้ชมในเมื่อนางท้าทายมาเรื่องแค่นี้เราไม่กลัวอยู่แล้ว
เม็ดใหญ่ๆด้วยเดี๋ยวดีเลือกเองเดี๋ยวดีเลือกให้
ดีไซน์แกล้งอะค่ะน้องดีไซน์แกล้ง
พี่ฝ้ายเป็นคนกินทานสตอปะ
สตอก็ไม่ทานเหมือนกันค่ะถ้า
โอเค
อ้าว
กินก็กินหมูสับ
เจ้าของร้านก็ไม่ทาน
กินหมูสับกินหมูสับอย่างเดียวหมูสับกับกุ้ง
ทำไมหนูโดนแกล้งนะ
เฮ้ยแต่อันนี้หมูหมูหมูนุ่มมาก
อืม เออคือเราทำหน้าแหวะไปเองอ่ะนึกออกปะแต่จริงๆมันไม่มันไม่ได้แบบว่าเรานะ
ใช่แต่ความจริงแต่ความจริงเราเคี้ยวกลืนไม่หยุด
เออ อร่อย
อร่อยมากอร่อยทุกอย่างเลย
ถ้าเป็นอะไรเดี๋ยวเราจะอมไว้ก่อนก่อนมึงไม่เอาไม่อร่อย อะไรนะอร่อย
นานมากแล้วนะถ้าถ้าหมายเด็กๆทั้งนั้นอะ
อืม
เดี๋ยวขอตัวไป
อืม
โอเคค่ะ
ได้ค่ะพี่ฝ้าย
ทาน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ฝ้าย
อะไรนะคะ
เดี๋ยวหนูจะกินอย่างอิ่มหนำสำราญเลยซ่อม น้องดีพี่หอมข้าวหนูนุ่งเสีย อืมตายแล้วดูสิ ไม่คิดว่าอาหารใต้อร่อยขนาดนี้เนี่ย
อร่อยอร่อยดีบอกแล้ว
อืม
Baby, let me hold you tight. Let me hold you tight. Take me for another ride. Just another ride. Tell me you will be mine for the rest of your life. Your life, your life, yeah.
Suddenly I feel love is all around. Give me all your love, give me all you got. Suddenly I feel, feel it never stop. Give me all your Give me all you got.
เฮ้ย เฮ้ย มงโผล่มาได้ไงอะทำไมไม่โผล่มาได้อะก็ร้านเขาอร่อยฟาดมงไงคะสาวโหยอร่อยแบบนี้มงไม่ปรากฏนะ นี่เหมือนอยู่ในเทพนิยายดิสนีย์ปะเนี่ย เอ้ย หัว ร้านพี่ฝ้ายอร่อยมากเลยนะคะมงเลยปรากฏใช่ไหมพี่ฟอย ใช่ ก็ให้คะแนนได้นะ อืม อิ่มแล้วเหรอ จริงปะอยากห่อกลับบ้านเหมือนแม่
เชิญพี่ฝ้ายอีกรอบหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี้นะคะเขาเรียกว่าอร่อยขนาดนี้ทำไงคะน้องดี อร่อยฟาดมงขนาดนี้เราต้องมอบมงให้พี่ฝ้ายไปเลยค่ะ
มองมองให้นะคะ
โอเคเป็นไงคะ
นะคะ
โอ้โห
โอ้ยบอกพี่พายว่าดี
และนี่ก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ยังไงก็ขอฝากร้านพี่ฝ้ายนะคะตรงอ่าตรงโคโค่วอล์กราชเทวีสถานีรถไฟฟ้าราชเทวีนะคะน้องดี และสุดท้ายนี้พวกเราขออนุญาตลาไปก่อน แต่ก่อนอื่นเราจะมีก่อนที่เราจะจบไปเนี่ย เรามีอะไรเด็ดๆ ให้ท่านผู้ชมดูตามเคยอ่า
ของดีมาฝาก อะไรเอ่ย
ต้องมาตามดูกันนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que é, vai? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te Ai, ai, se eu te pego, hein? Quero ouvir só vocês agora. Nossa. Ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego.
อร่อยฟาดมง